ปลั๊ก power ตัวเมียแบบเสียบกลางทางนะครับผม จะมีขนาด สิบหก แอมป์กับ สามสิบสอง แอมป์นะครับผม ใช้สำหรับเชื่อมต่อสายระหว่างทางนะครับ เพราะจะทนต่อความร้อนและก็ทนต่อกระแสไฟฟ้านะครับผม การใช้งานนะครับก่อนอื่นเราก็แกะออกมาก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้จะเขียนว่า ลายทับบวกก็คือจะเป็นไฟนะครับผม อีกด้านจะเป็นนิวตันนะครับ และก็ตรงกลางจะเป็นสายกราวนะครับ หรือว่าสายดินนั่นเองนะครับผม การต่อสายนะครับ เราก็สอดสายเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ เสียบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตนะครับ จากนั้นเสียบนิวตันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้ จากนั้นก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ลงสลักของมันนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็หมุนตัวล็อกสายแน่นนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับผม เป็นปลั๊ก power ตัวเมียแบบเสียบกลางทางนะครับ